กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ว่ากันว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ดื่มไปแล้วสามารถกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้ง แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน มียายแก่ชื่อพรอาศัยอยู่กับตาเรือที่ชนบท ว่ากันว่าสมัยที่ยายยังเป็นสาวอยู่นั้น เป็นผู้หญิงหน้าตาขี้ริ้วขี้เร และได้แอบรักพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่ง แต่ทว่าพ่อค้าหนุ่มไม่สนใจตน จึงเสียใจและผิดหวังกับความรัก อีกทั้งพ่อแม่ของนางพรก็บีบบังคับให้ลูกสาวมีครอบครัว จึงให้แต่งงานกับนายเรือ ซึ่งตนก็ไม่ได้รัก พรเอ้ย ตอนนี้เอ็งก็โตพอที่จะแต่งงานได้แล้วนะ ฉันยังไม่พร้อมจะพ่อ ไม่พร้อมก็ต้องแต่ง ถ้าเอ็งรอไอ้หนุ่มพ่อค้าหน้าตาดีคนนั้น เอ็งคงรอไปทั้งชาติ มันก็ไม่แต่งกับเอ็งหรอก นางพรเมื่อเห็นว่าขัดคำสั่งพ่อไม่ได้ จึงยอมแต่งกับไอ้เรือ ด้วยที่นางไม่ได้รักตั้งแต่แรก ไอ้เรือทำดีขนาดไหน นางก็ไม่สนใจ ซึ่งต่างจากไอ้เรือนั้นรักนางพรมาก เมียสั่งให้ทำอะไรก็ไม่เคยขัด หรือปีปากบ่นแม้แต่เล็กน้อย ไอ้เรือนทำงานบ้านงานเรือนทุกอย่าง แม้แต่ซักเสื้อผ้าให้เมียรัก หรือแม้กระทั่งทำอาหาร ตนไม่ได้กินไม่เป็นไร แต่เมียนั้นห้ามอดเด็ดขาด นางพรเห็นว่าไอ้เรือตามใจตนและเป็นคนดี จึงยอมอยู่ด้วย แต่อยู่แบบงั้นๆ ไม่ได้สนใจใยดี เป็นห่วงเป็นใย จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนยายพรเตือนว่า ผัวเองเป็นคนดี ขยันทำงาน ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เป็นวาสนาเองนะนางพร ฉันไม่เถียงหรอกว่าไอ้เรือเป็นคนไม่ดี แต่ว่าฉันน่ะไม่ได้รักนี่สิ คนที่ฉันรัก เองก็รู้ว่าเป็นใคร นางพรตอบ นี่อยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปี มันทำดีขนาดนั้น เอ็งไม่ใจอ่อนให้ไอ้เรืองเลยหรือ เพื่อนถาม ใจฉันก็มีแค่พี่แสนคนเดียวเท่านั้น ไม่เคยคิดเป็นอื่น แม้ว่าเวลาจะผ่านมาเป็น10 ปีแล้ว ฉันก็จะรักของฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น วันหนึ่งในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคนที่ไม่ได้รัก มันยาวนานมาก หลายปีผ่านไปพวกเขาถึงได้มีลูกด้วยกัน1 คน ชื่อไอ้วัน ชายหนุ่มเหมือนพ่อมาก ขยันทำงาน มีน้ำใจช่วยเหลือผู้คน แต่ถึงมีลูกด้วยกัน นางพรก็ไม่ได้รักหรือสนใจสามีเพิ่มขึ้น และยิ่งหลายปีผ่านไป อายุแก่ขึ้น นางพรเห็นสามีก็ยิ่งรำคาญใจ หน้าตาไอ้เรือ ดูแล้วก็ปง ยิ่งแก่ก็ยิ่งปง ฉันทนอยู่ไปได้ยังไงกับคนที่ไม่ได้รักมาหลายสิบปีเนี่ย เมื่อทนเบื่อสามีไม่ไหวจึงเดินออกจากบ้านไปนั่งเล่นที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ขณะที่ยายพรนั่งเล่นอยู่นั้น ก็บ่นไปร้องไห้ไป คิดถึงอดีตว่าถ้าตนหน้าตาดี พ่อค้าหนุ่มคงจะรักนาง และนางก็คงจะไม่ทุกข์เช่นนี้ ต้นไม้นั้นมีอีกาดำที่โดนสาปตัวหนึ่งอาศัยอยู่ เมื่อได้ยินยายแก่บ่นจึงถามว่า ยายแก่ เจ้าแน่ใจนะ ว่าถ้าเจ้าสวยแล้วชีวิตจะดีขึ้น ยายแก่ตกใจที่ได้ยินนกพูดภาษาคนได้ จึงถามกลับไปว่า เจ้านกแกพูดภาษาคนได้ด้วยหรือ ได้สิ ข้าคือนกวิเศษ เจ้าเป็นนกวิเศษอย่างนั้นหรอกหรือ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ช่วยให้ข้าสวยขึ้นได้นะสิ ถ้าเจ้าอยากสวยไม่ยากหรอก ข้าจะช่วยเจ้า แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ เจ้าจะยอมรับหรือไม่ นางพรนั้นคิดแต่ว่าอยากจะสวย จึงไม่สนใจถามถึงข้อแลกเปลี่ยน ข้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ขอเพียงแต่ให้ข้าสวยก็พอแล้ว อีกาจึงบอกไปว่า ที่ใต้ต้นไม้นี้มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเจ้าได้ดื่มเข้าไปแล้ว เจ้าก็จะสาวขึ้นและสวยขึ้น เจ้าจงดื่มกินซะเถิด จากนั้นยายพรก็ขุดหลุมลงไปและดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ ร่างกายของนางก็ค่อยๆกลับมาเป็นสาว และยิ่งกว่านั้นคือนางพรสวยขึ้นมากกว่าเดิม ว่าแล้วนางก็กลับบ้านไปโกหกสามี ว่านางเป็นหลานสาวของยายพรมาขออาศัยอยู่ด้วย และได้ยื่นกระดาษให้ตาเรือ ตาเรือได้อ่านข้อความว่า ยายพรนั้นไปปฏิบัติธรรมไม่ต้องมาตาม ถ้าตาเรือตามมาตนจะหย่า ตาเรือสังเกตว่าอักษรที่เขียนนั้นเป็นลายมือของยายพรจริง จึงไม่คิดสงสัย แล้วถามนางต่อว่า ได้สิ ถ้าเป็นหลานยายพรก็มาอยู่ด้วยกันเถิดนะ ขณะที่ยายพรกลายร่างเป็นสาวอาศัยอยู่บ้าน นางก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ของยายพร แม้กระทั่งอาหารการกิน ก็ชอบรสชาติแบบเดียวกัน ตาเรือจึงบอกกับนางว่า เออ เอ็งกินเหมือนยายพร ตอนที่ยังเป็นสาวเลยนะ ตาเรือจำได้เลยเหรอจ๊ะ จำได้สิ ยายพรเขาชอบกินน้ำพริกปลาทูกับไข่เจียวมาก กินทุกมื้อก็ยังได้ ไม่เบื่อเลย และมีอีกอย่างที่หลานเหมือนยายคืออะไรรู้ไหม กินข้าวคำน้ำคำ ตายิ้ม ยายพรได้ฟังที่ตาเรือได้เล่าเรื่องของตน ก็รู้สึกผิดขึ้นมาในใจนิดหน่อย แต่ทว่าตนนั้นอยากมีสามีใหม่ที่เป็นอดีตคนรักเก่า จึงละเลยที่จะใส่ใจ หญิงสาวเมื่อทานข้าวเสร็จก็ออกไปที่ตลาด ทำตามแผนที่ตนได้วางเอาไว้ นางเดินเข้าไปหาอดีตคนรักเก่า แล้วทำตาหยดย้อย ตาแก่พ่อค้าเห็นสาวสวยก็ดีใจ จึงถามว่า น้องสาวมาจากเมืองไหนกันจ๊ะ พี่ไม่คุ้นหน้าเลย น้องเป็นคนต่างเมืองมาอาศัยอยู่กับญาติที่เมืองนี้นะจ๊ะ ด้วยความสาวและสวยทำให้พ่อค้าแก่หลงไหลในตัวนางมาก และทั้งสองก็คบหากันแบบลับๆ วันหนึ่งหญิงสาวได้บอกพ่อค้าแก่ว่า พี่จ๊ะ พี่อยากกลับมาเป็นหนุ่มและหล่อกว่าเดิมไหมจ๊ะ น้องช่วยพี่ได้นะ พี่อายุขนาดนี้แล้ว น้องยังบอกว่าพี่สามารถกลับมาเป็นหนุ่มได้อย่างนั้นหรอกหรือ ใช่จ้ะ ฉันรักพี่มาก ฉันจึงอยากให้พี่ได้สิ่งที่ดี และอายุยืน ไม่เจ็บ ไม่แก่ ไม่ป่วย ไม่ตาย ดีเลย ถ้าเป็นจริงตามคำที่น้องบอก พี่จะดูแลเลี้ยงดูน้องให้ดีไปตลอดชีวิต พี่สัญญา จากนั้นยายพรที่กลายร่างเป็นหญิงสาว ก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อค้าแก่ฟัง วันรุ่งขึ้นก็พาเขาไปขุดน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั่น เมื่อพ่อค้าแก่ได้ดื่มกิน ร่างกายก็กลับมาเป็นหนุ่ม หน้าตาหล่อเหลามากขึ้นกว่าเดิม ทั้งสองดีใจมากที่กลับมาเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง จากนั้นพ่อค้าแก่ที่กลายร่างเป็นหนุ่ม ก็ได้มาสู่ขอหญิงสาวกับตาเรือที่บ้าน ตาเรือบอกไปว่ายายไปปฏิบัติธรรม ตนจึงไม่สามารถตัดสินใจแทนได้ จากนั้นหญิงสาวจึงยื่นกระดาษที่ยายพรเขียนให้ตาอีกครั้งว่า ให้หลานสาวชื่อเดือนแต่งงานกับพ่อค้าหนุ่มได้ เมื่อเปิดอ่านเสร็จ ตาเรือก็ยินดีที่จะเป็นญาติผู้ใหญ่ให้ พ่อค้าหนุ่มกับนางพรเป็นคู่ที่รักกันมาก แต่ทว่าหลายวันเป็นเดือน หลายเดือนเป็นปีทำให้พ่อค้าหนุ่มเริ่มเบื่อหญิงสาว และคิดทิ้งนางเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นที่ตนเบื่อ แท้จริงแล้วพ่อค้าหนุ่มนั่นเป็นคนชั่ว ค้าขายผู้หญิงให้กับร้านโสเพณี หรือไม่ถ้าหน้าตาไม่สวยก็ขายให้เป็นทาส วันหนึ่งตนจึงคิดแผนการว่าจะไปค้าขายที่ต่างเมืองและให้ภรรยาไปด้วย ส่วนนางพรนั้นสามีใหม่ให้ทำอะไรก็ไม่คิดหวาดระแวงว่าสามีตนจะเอาไปขาย เพราะคิดว่าสามีรักตนมาก และยิ่งได้เห็นว่าสามีใหม่นั้นดีพร้อมที่ดูแลเอาใจใส่ ซื้อของบำรุงมาให้กิน ซื้อของบำรุงผิวมาให้ใช้ไม่เคยขาด น้องจ๋า น้องต้องดูแลตนเองให้ดี จะได้สวยมากๆไงจ๊ะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะพ่อค้าจะเอานางไปขายให้กับเศรษฐี ถ้าน้องดูแลตัวเองให้ดี ก็จะยิ่งเพิ่มความเชื่อถือ และเศรษฐีนั่นก็จะซื้อสินค้าของเราได้โดยง่ายจ้ะพี่น้องจะดูแลตนเองให้ดี ไม่ให้พี่ต้องเสียหน้าอย่างแน่นอน นางพรตอบ นางนั้นก็ทำตามสามีบอก บำรุงผิวพรรณไม่ขาด ทำให้ผิวพรรณของนางนั้นสดใสเปล่งปลั่ง เช้าวันรุ่งขึ้นพ่อค้าหนุ่มกับนางพรก็ได้ออกเดินทางไปต่างเมือง ก่อนออกเดินทางนั้นนางพรได้ถามสามีว่า พี่จ๊ะทำไมไม่เห็นมีสินค้าเลยล่ะจ๊ะ น้องไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พี่จัดการส่งของไปล่วงหน้าแล้ว สามีทำเสียงดุจนทำให้นางพรผู้เป็นภรรยาตกใจ ฉันขอโทษจ้ะพี่ ที่ฉันถามก็เพราะกลัวพี่จะลืมของ พูดจบนางก็รีบขึ้นรถม้า เมื่อไปถึงบ้านเศรษฐีแก่ลามก พ่อค้าหนุ่มก็ให้ภรรยารออยู่ที่นอกห้อง ส่วนตนนั้นก็เข้าไปคุยเจรจาซื้อขายหญิงสาวกับเศรษฐีแก่ เรื่องราคาท่านว่าอย่างไรท่านเศรษฐี พ่อค้าถาม ข้าเห็นว่าราคาหญิงผู้นี้มันสูงนัก ข้าต้องขอดูใบหน้านางก่อน ถ้านางสวยจริงดังที่เจ้าว่า เรื่องราคาก็เรื่องเล็ก จากนั้นพ่อค้าก็เรียกภรรยาเข้ามา เมื่อเศรษฐีลามกเห็นก็ชมว่าสวยจริงๆ ขอบใจท่านเศรษฐีมากนะจ๊ะที่ชมฉัน นางพรตอบ เรื่องราคาสินค้าข้าตกลง ว่าแล้วเศรษฐีก็เรียกข้าทาสผู้ชายเข้ามาในห้อง จากนั้นพวกเขาก็เข้ามาจับตัวนางพรไว้ นางพรตกใจกรีดร้องแล้วถามสามี พี่จ๋าช่วยฉันด้วยนี่มันอะไรกัน นางโง่เอ็งยังไม่รู้อีกหรือว่าข้านั้นขายเอ็งแล้วยังไงเล่า ฉันรักพี่มาก พี่ทำแบบนี้กับฉันได้อย่างไร ด้วยความโกรธนางเข้าไปตบหน้าสามี ด้วยเหตุนี้ทำให้ใบหน้าของพ่อค้าหนุ่มเป็นรอยเล็บข่วน พ่อค้าหนุ่มโกรธจัดขณะที่กำลังจะง้างมือตบ เศรษฐีลามกก็ได้ห้ามไว้แล้วบอกไปว่า หยุดนะ เดี๋ยวสินค้าของข้าเป็นรอยเสียหาย นางพรร้องไห้เสียใจที่โดนชายคนรักหลอก เมื่อพ่อค้าเดินออกจากบ้านไป เศรษฐีก็พูดขึ้นว่า น้องจ๋ามาเป็นเมียพี่ดีกว่า พี่จะดูแลอย่างดี สวยขนาดนี้ พี่ไม่เบื่อง่ายๆหรอก จากนั้นก็ได้สั่งให้ข้าทาสรับใช้ พาหญิงสาวไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว ก่อนที่จะเข้าร่วมอภิรมย์ขณะที่นางพรอยู่ในห้องหอ นางก็ลำลึกนึกถึงตาเรือผู้ชายที่ตนไม่ได้รัก แต่เขานั้นดีกับนางทุกอย่าง ดูแลนางอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ทำให้นางรู้สึกผิดและคิดว่าเป็นกรรมที่นางต้องชดใช้ นางจึงหลับตาขอพรกับอีกาตนนั้นให้ช่วยนางอีกครั้ง อีกาดำก็บินมาทางหน้าต่าง นางจึงพูดขึ้นว่า ช่วยข้าด้วยท่านอีกา กาจึงบอกไปว่า เจ้าจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ที่เจ้าจะดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ ข้าก็บอกเจ้าแล้วว่าจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ฉันจำได้จ้ะ แต่ตอนนี้ช่วยฉันก่อนจะได้ไหม ช่วยเจ้าน่ะไม่ยากหรอก แต่ถึงเวลาที่เจ้าต้องรับข้อแลกเปลี่ยนของข้าแล้ว ได้จ้ะ อะไรฉันก็ยอมทั้งนั้น ขอเพียงแต่ฉันไม่ได้เป็นเมียของตาเฒ่าลามกนั่น พูดจบนางพรก็กลายร่างเป็นอีกาดำแทน ส่วนอีกาตัวเดิมก็พ้นคำสาปและได้ไปเกิดใหม่ จากนั้นนางก็บินกลับบ้านมาหาตาเรือกับลูกชาย ลูกชายเห็นอีกาเข้าบ้านคิดว่าเป็นลางไม่ดีจึงใช้ไม้ไล่ตี อีกาตกใจรีบบินหนีและบินไปเกาะที่ไหล่ตาเรือ แล้วกระซิบว่า ตาเรือข้าเองยายพร ตาเรือตกใจที่เห็นเมียรักของตนนั้นกลายร่างเป็นอีกา และนางพรในร่างอีกาก็ได้เล่าเรื่องให้ตาเรือฟัง ตาร้องไห้สงสารเมียมากที่ต้องโดนคำสาป นอกจากไม่โกรธแล้วยังยินดีที่จะกลายร่างเป็นอีกาแทน แต่อีกาดำที่เป็นเมียนั้นได้ห้ามไว้ แต่ตาเรือไม่ฟังรีบเดินไปที่ต้นไม้นั่น แล้วดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ และพูดขึ้นว่า ข้านั้นยินดีกลายร่างเป็นอีกาดำแทนเมีย จู่ๆก็ได้มีลมพัดแรงกระทันหัน และมีเสียงหนึ่งดังขึ้นบอกว่า น้ำนี้เป็นน้ำแห่งความโลภ แต่คนดีมีคุณธรรมอย่างเองนั้นตาเรือ น้ำต้องคำสาปนี้ทำอะไรเองไม่ได้ นอกจากจะให้คุณที่ทำให้เองกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ตาเรือได้ฟังก็ไม่ได้ยินดีที่ตนกลับมาเป็นหนุ่ม เพราะตนต้องการแค่ให้ภรรยาพ้นคำสาป ทั้งสองเมื่อเห็นว่าทำอะไรไม่ได้จึงกลับมาบ้าน และตาเรือก็ดูแลอีกาดำเป็นอย่างดี ไม่คิดรังเกียจ ส่วนอีกาดำนั้นก็สำนึกผิดกลับตัวกลับใจใหม่ และเริ่มมีใจรักตาเรือเพิ่มขึ้น ส่วนพ่อค้านั้นใบหน้าเสียโฉมเพราะโดนเล็บของนางพรข่วน จึงรีบไปดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ และนางพรที่อยู่ในร่างของอีกาดำก็อยู่ที่นั่นพอดี ด้วยความโกรธแค้นจึงหลอกพ่อค้าหนุ่มว่า ให้ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์มากๆ จะได้หล่อขึ้นกว่าเดิม ชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็ทำตามเพราะความโลภ เมื่อชายหนุ่มดื่มน้ำมากขึ้นทำให้ร่างกายของเขานั้นทนไม่ไหว และตายในที่สุด และอีกาดำนั่นก็รอที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ รอคนโลภคนต่อไปที่จะมาดื่มน้ำและต้องคำสาปแทนนาง